อาหงสหัสสมบุตมนตสาุตดตังคีเมฆลังอุติรัเนมาลังขกรมวิจินาตวามุนิโต้ตันเตสาบุตเตมังคลานมาลาตีเกมิทธิจิปรสพลัจิงโล่บนาลกมกงหักเสียขังขันตีตุธตวิินาจตวาุนิโตันเตยสาตุเตชมังคลานาลาคิรวลังอติมัตตูัิจมสนวตุถารุนันตัง เมตตามุติเจกวินศิลาคิตวาวุนิโตตันเตจัสาพนุเตเชอมังคลาในอุคิตะขัดขไม่หัดตขัดตาลุนันตังคาวันติโยเจนัปปังคูริมาลาันตังอิทธิปิสังกตมโนคิตวาวุนิโตตันเตจัสาพนุเตเชอมังคลาในกตวานาคตะมุธนังอิวะคาพินิยาจินจ่าจตุภวัตนังชนะกาจมัตเทสันเตนะโสมมังวิศินาคิตวาวุนิโตตันเตจัสาพนุเตเชอมังคลานิ สัจจังวิหารยมเจตสัตว์กาวาทั้งตรงวาสาพิโรปิตาวานังอาจยอนตบูตังปัญญาปฏิปัจลิโตจิตวามนินโทตันเตชะสาภุมุเตชะมังคลานิันโทปนันตบูตังปัญญาปฏิปัฏฐานวิถีปุตเตปเทละบุตเจนะธรรมะปันโตอิทธุตเปิอิทธุปฏเทสะวิจินาจิตวามนินโทตันเตชะสาภุมเตชะมังคลามีปุขาหัะทิพฐิปุตเคนะสุทธะหัณหังธัมมังวิสุติจติมินติสิกาพิทานัง แคนาเเหนวิจินาคิตาวามุนิทโพตตาต้ตาพุเตเมังคลาที่เอตาปิพุทธชัยามังคลาภราหาโยวัโนทินติเนรเนตมตันทีอิตาวานาน้เขาวิวิธานนป,ปัตถวานีโมคังัง,ง,งอธิเมยนัละโยตบัญโยมหาการุณิโนาโหิตยสัพพปันักูเลตวาปลาปมีสัพพะปตส,สัมโพริมุตมะเตนะสะวัตเนะโหุตเมัง พลั้นตอนโี่๑ตัวร <velocidade assador S 1> ียนมุเลสกิจยังนั่งที่วัตถโน่เอวังตัวบางมีเสยอยหัหิ้เสยสุขเสยมังคเลอปลาชิตปัลังเกสิเสยวัตถุโคคลีอภิเสีกสัพพุทธานังอกตัวโมรติสุนักขัตตังตุมังคลังสุปาตังสุมุติสุปนุวสุมุขโตยจสุจิตังธรรมะชาริสุปทักฐินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักฐินังปทักฐินังมโนกรรมังปณิทีเตปทักฐินาปทัฏฐานะนักตวานละพันตเตปทัฏฐานีภวตุสัพกมังละขันตุสัพขเทวตา สัพพุทธานุภาเวนะสตาสุติพวันตุเตโพตุสัพพมรมละคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสตาสุติพวันตุเตโพตุสัพพมรมละคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสตาสุติพวันตุเตยาเทวตาสันติวิหารวาสินีตุเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธรรมะทานเนนะพวันตุเต ภูชิตาโสติกะลุเตทะวิหารมันเตเลเทโยลาจะมัชฌาหนาวากาจะพิฆาวสาลามิกาชนะปฏิอุปาสการามาจะเทสานิขามาจะอิสละสัปปานะภูตาสุขิตาพวันตุเตขลาภูชาเยปิจะอภิษะสัมภะวะสังเสตชาตอาอัทาโวปปาติกาปิญญาณิกังธรรมะวะังปฏิจ,จิตเตเตเถรปิทุขะสะกลุตตกังขยัง คาตุจิลัง Goodnight, สตังคโมธมัตทะจะภูคาระสังโฆโพโตสมะโควะอัฏฐายะจักิตายะจะอัพเอรัคตุสัตธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวัตฐิงสัาปปุเนยามะธรรมะเฮอริยปะเวทิเตปะสังนะหนตุสัพเพปิปนิโนพุทธะสาสะเนสัมมาคารังเวสันโตกาเลเทวะวั a a สตุปุทิภาวยะสตานังสัมิทัง เมตุเมทันเองมาตาปิตาจะอัตลักชางในชังลักันติปุตตะกังเอวังธทมเมนะราชาโนประชังลักันตุตัพพะทาตุขปัตตาจะนิทุกขาจะพยาปัตตาจะนิทพยาโสกปัตตาจะนิโสกาหันตุกับเฮปิปาลิโนเอ ตาวตาจะอามเหกิสัพพะตังคุญญสัมป,ปะพังสัเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมป,ปติสิทธิยาทานันอัตันตุสัพายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรกตาหนตุขัสัพพุเทว,วตาคัตาสัเพพุทธาภรปัต,ตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธาวิสัพพโย วันตูสัพพังสุมังคลังลัก Styles, ais, Diamond, Metal, Night, ันตุส oh? ัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโธตีวันตุนิรันตระลังวันตุสัพพังสุมังคลังลักันตุสัพพเทวปตาสัพพังมานุภาเวนะโธตีวันตุนิรันตระลังวันตุสัพพังสุมังคลังลักันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดัสดุภาเวนะโสตีวันตุนิรันตรงด้วยอนุภาพแห่ง สัจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรลนอนุภาพแห่งการบูชาพระเจ้ด้วยการต่อสายบทชบุมนพระสูตรพระปณิสและพระคาถาเหล่านี้ขอจงสุขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและข้าพบอกข้าพเจ้าอันมีมารดาภรรยาให้พ้นจากทุกทั้งภัยทุกภัยทั้งความเจริญทั้งทางโลกทางธรรมและทางธรรมขอตเพื่อเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสายสายงสายบวและทรมาเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุนพทนให้แก่วัตถูก มงคลพระปิตายอดเศษทีเดียนยอดเศษทีเดียนว,ว,ว่าครูหกแปดหลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่สร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศตรงสำเร็จศักดิ์สิทธุทุกการเธอ<ป>จการสุขุมวันนี้ขอให้สนุกนะครับทิปเที่ยวเชียงราย เดินทางปลอดภัยทุกคนครับเดินท,ทางกับอย่างปลอดภัยทุกคนเหมือนกันครับ